สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เรามาดูเขาตัดยางกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิค ว่าว่าเวลาที่เขาตัดยางอ่ะเขาตัดแบบไหนนะคะ หน้าเขาตัดสวยมากเลยนะคะ อันนี้ทั้งสองคนเลยเดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวกันดีกว่านะคะ ไปกันเลยจ้า ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับยศครับ
อ่า อันนี้ถึงเวลาเราตัดตัดยางแล้วเนาะ
ครับ เรียกว่าหน้ามันหน้าฝนมันยังไงอ่ะมันถ้าเราไม่ตัดมันก็ จะกระไรกระไรอยู่เลยตัด
อืม ฝนมันก็ต้องแยงฝนแบบนี้แหละ
มันแย่งมันต้องแย่งนะไม่แย่งไม่ได้นะ
อืมเพราะเรากะฝนไม่ถูกเนาะ
อืมเรากะมันไม่ถูกอ่ะ
เอาเวลาตัด
นี่คือจะรีดน้ำยางนะครับเนี่ย มันออกตั้งแต่ หัวยันท้ายเลยนะ
อืม
การรีดน้ำยางต้องรีดแบบนี้ครับ แบบป๊อกป๊อกเลยล่ะ
อืม อ่าตัดสองคนเนาะ ตัดสองคน
สองครับ สองคน
ยางกี่ต้นเนี่ย
ห้าร้อยครับ ครับดูนะเวลากรีดยางเราจะปักให้มันเสมอกันเลยนะ
อืม
มีดเนี่ยต้องให้มันเป๊ะ ต้องเสมอกันดึงมาดู เนี่ยต้องแบบนี้ ถ้าคนตัดไม่เป็นเราก็ค่อยๆตัดก่อน
อืม
ค่อยๆตอน
อันนี้เราจะรู้ได้ไงว่ากินแก่นหรือไม่กินแก่นเนี่ยเฮีย
มัน ถ้ากินกันนะมันจะดึงมันจะติดนะ
อ๋อ
มันต้องไปตามร่องร่องเก่าของมัน
อ๋อ
ถ้าไปตามร่องเก่าของมันมันก็ไม่ไม่กินนะ
อืม
ดูเหมือนจะกินแต่ไม่กินหรอก
อืม
อืม มันได้ร่องมันนะ
มันได้ลองมันใช่ไหม
ใช่
คือเราจะ
แต่อันนี้คือมันหน้ามันจะยุบหน่อยมันหน้าฝน
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืมอืม
เวลาเวลาที่ เวลาที่เราจะกรีดใช่ไหมอุ้ย
อืมอืม
เวลาที่เราจะกรีดอะแล้วเรากะมือแบบไหนอะเฮีย
ฮะ
กะมือแบบไหนอะ
อ๋อนี่เขากินแล้วมันดูต้นไม้
เราจะกะมือแบบไหนอะที่เราจะให้มันแบบเสมอเสมอกันได้อะกะมือตรงเนี้ยจ้ะเราจะกะแบบไหน
มือตรงนี้นะ
จ้ะ
เราต้องถ้าไม่นะต้องจับใกล้ๆก่อน
อ๋ออันอันนี้ก็คือ
เนี่ยจับใกล้ๆนี่ไม่ต้องไปถ้าคนนั่นมันเขาจะจับนี่นะ
อันนี้
แต่เราเรานะเราก็จะ
อ๋อ ต้องจับใกล้
ใกล้ๆก่อน
และจิกอันนี้ก็คือมือซ้ายที่เราจับตรงนี้ใช่ไหม
จับแบบนี้
อ๋อ
เราก็ดึงมาเรื่อย เนี่ยมันจะเป็นนี้
อ่า
ถ้าเราจับไกลนะมันจะกินแก่น
โอ้จับใกล้จะกินแกน
แต่ดูนี่น้ำยางมันไหลดีไหมนะ
อืมอืมอืม
ไหลดี
ไหลดีจังเลย
อืม เนี่ยนี่คือ คือสี่คืนนะต้นนี้
อันนี้สี่คืนเหรอ
สี่คืนครับนี่คืนที่ห้า
อ๋อ
เนี่ยคืนนี้มีดนี้เป็นมีดที่ห้า
มีที่ห้า
ใช่
ของของที่ว่าที่เราเก็บไปแล้วใช่ไหม
ที่เออหลังจากเก็บมาแล้วเรากรีดห้ามีด
อืม
มีดห้ามีดนี่อันนี้สี่มีดก่อนนะ
อ๋อ ได้ได้
แต่ถ้าสมมติว่าเรากรีดกลางคืนนี่สี่มีดมันจะได้เยอะกว่านั้นนะแต่นี่ตอนวันนี้เรากรีดกลางวันนะตอนนี้
อืม อืม
เราแย่งฝนนะ
ส่วนมากเขาจะตัดยางตอนช่วงไหนถึงจะออกดีอ่ะเหีย
ต้อง หลังจากตีตีหนึ่งตีสองไปแล้วนะ
อ๋อ
อืมอากาศมันจะเย็นนะช่วงนั้นนะ
ที่เราควรตัดก็คือตีหนึ่งตีสองใช่ไหม
ใช่ หลังจากเที่ยงคืนไปอ่ะ
อ๋อ คือทำไมถึงเราต้องตัดเที่ยงคืนอ่ะ
อากาศนะอากาศเราต้องดูอากาศอากาศ
อ๋อ อากาศมันจะเย็นทำให้ยางออกใช่ไหม
ใช่อากาศมันจะเย็นทำให้ยางมันออก
อืม ที่เหมาะที่สุดก็คือหลังเที่ยงคืนไปแล้วตัดได้หมด
ใช่ ครับ หลังเที่ยงคืน
อืม
อันนี้เราแย่งฝนเราก็ ดูดูดู
ดูน้ำลายเอ้ยน้ำลาย
ดู ดู
น้ำน้ำยางไหล
ใช่ฟัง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 เนี่ยนะ
อ่า
แต่ออกดีต้นนี้ออกดีนี่
อืม
สี่คืน
อืมขี้ยางมันแข็งดีนะ
อย่างดีครับอย่างดี
อืม
อันนี้มันเป็นยางเปิดใหม่มันก็ถ้ายางเก่ามันจะแข็งกว่านี้นะ
อืม ตอนหน้าแรงอะนึกว่าจะได้หลายวันอยู่ จะได้ตลอดเนาะมันจะเสมอ
ใช่ เออได้อืมอืมถ้าหน้าแรงเราเราไม่จำเป็นต้องติดกรีดตรงวันนะ เราติดกรีดกลางคืนกัน
อ่า
ครับ กลางคืนน่ะมันจะออกดีกว่ากันนะอากาศมันเย็น
อืม
อากาศมันเย็นนะโอ้ยยางออกดีเยอะ
อืม
มากกว่ากันเยอะแหละ จากสมมติว่าอันนี้อันนี้สี่คืนนะ
จ้ะ
แต่ถ้าว่าเรากรีดกลางคืนน่ะมันจะอยู่ประมาณสักสองคืนถึงสามคืนประมาณนี้
อ๋อ
อ่า
คืออันนี้มันกลางวันมันก็เลยแลดูน้อยเพราะว่ามัน
เออมัน มันมันออกไปเยอะเท่ากลางคืนไง
อ๋อ ทำไมถึงกลางวันถึงไม่ค่อยออกอะเหีย
อากาศมันร้อนครับ
อากาศมันร้อนทำให้ต้นยางร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ อากาศมันร้อน
อืม คืนนี้ก็เตรียมหัวไฟมาเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ที่เหียตัดช่วงนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้อากาศเย็นหน่อยเหรอ
ไม่คือเราแย่งฝนก่อนตอนนี้
อ๋อ <laughs> แย่งแย่งฝนกัน
เราแย่งฝน แย่งแย่งกันตอนนี้
แย่งกันเนาะ
คือว่าเราไปทำมันก็ ไม่ได้นะแต่
มันก็จะหยุดนานเนาะ
อืมหยุดนาน
เวลาหน้าแรกจริงๆมันจะไม่ค่อยออก
ถ้าเราหยุดนานๆนี่ไม่ใช่ว่ามันจะดีนะนายางเนี่ยมันบางทีมันจะยุบ
อืม
หอยทากมั่งอะไรมั่ง ไปกัด
อืม
เนี่ยมันจะยุบเข้าไปข้างใน
อืม
บางที เราเบียดมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อืม
นายางก็
ไอ้ไอ้ที่เราตัดเบียร์เนี่ยมันดีหรือไม่ดีล่ะเฮีย
ไม่ดีนะ
ไม่ดีอ่ะ
ครับ
คือเราต้อง
ถ้าจะว่า
เราต้องเก็บมีดไว้ตลอดเวลาใช่ไหม
อืม ถ้าจะเบียดมากๆเนี่ยถ้าว่าเราโดนฝนแล้วมันจะ
หน้าถล่ม
มันจะ ขาดถล่มเข้าไปเลยนะข้างในเลยนะ
โอ้
โอ้ไม่ดี
อ๋อบางคนเขาก็ว่าเขาตัดไม่กินแกนแต่เขาเบียดใช่ไหม
เบียดครับ
อืม
เบียดจนเนื้อเขียวอ่ะและทีนี้พอเนื้อเขียวปุ๊บโดนฝนปุ๊บ ขาดเลย
อื
หน้าหน้านี้มันต้องระวัง
ม อืม ต้องระวังสุดๆนะ
ใช่
เพราะหน้ามันชื่นนะนะ
อืม แต่โดนโดน ไอ้ หอยทากกัดมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อืมหอยทากกัดด้วยเหรอยะ
กัดครับกัด
หอยทากที่ไม่มีเปลือกใช่ปะ
ไม่หอยที่มีเปลือกหอยเออเขาเรียกหอยอะไรหอยแบบ นี่นี่เนี่ยเห็นไหมมันมาเลียแล้วเนี่ย
นะ
เนี่ยหน้ามันเน่าแล้ว หน้ามันเป็นราแล้วเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
เราต้องถอย
เราต้องถอยถอยมีดเหรอ
ถ้า เราต้องถอยมีดถ้าไม่ถอยมีดนี่มันก็ น้ำน้ำยางมันจะหมดเลยตัวนี้
โอ้
อืมน้ำยางมันจะหมด
โอ้ไอ้ที่ไม่มีแกนน้ำยางมันก็ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
มัน
มันสร้างไม่ได้หรอ
ใช่ใช่ครับ เราถอยมีดก่อน
อืม
ได้น้อยก็เอา
อืม เขาสั่ง
หน้ามันหน้ามันเริ่มเนี่ยที่นี่หน้านี้หน้ามันดีตัวนี้เนี่ย
โอ้โอ้โอ้ เอออันนี้น่าสวยมากมาก
เออตัวนี้หน้าสวย
อืม
อืมอันนี้หน้าดีอันนี้ตัวนี้
อืม บางแวบเลยใช่ไหม
อันนี้บางแวบแล้วอันนี้อันนี้คือบางสุดแล้ว
อืม
อันนี้บางที่สุดแล้วในที
โอ้ยออกดีเชียว
ออกดีออกดี
อืม
ถ้ากลางคืนก็
เห็นไหมออกดีมากเลยเนี่ย
จะไหลจอกเลยนะกลางคืนเนี่ยถ้าเป็นช่วงระยะที่หนึ่งที่สองนี่น้ำน้ำยางมันจะหยุดหยุดไปกว่านี้อีก
อ่า อ๋อแล้วมันอันเนี้ยมันจะหยดนานอีกนานไหมมันจะกว่ามันจะหายหยดอ่ะ
นานนะ
อ๋อเป็นเป็นชั่วโมงไหม
เออ เป็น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 ชั่วโมงชั่วโมงกว่ากว่า
เป็นชั่วโมง อืม
ถ้าเป็นกลางคืนนี่สองชั่วโมงขึ้น
โอ้เป็นแต่ตอนกลางคืนมันอากาศมันเย็นอะเนาะ
เออ ใช่ใช่ครับ ถ้ากลางคืนเนี่ยจะถึงสองชั่วโมง
อ่านุ่นตัดสามคนแล้วนะเฮีย
ครับพอดีวันนี้ แฟนเขามาช่วยหน่อยนะ
อ๋อ
เขาเจ้านั้นเขาตัดกลางคืนไม่ได้
อืม
เขาตัดกลางวันได้
อืม
เขามาช่วยคนนู้นกรีดยางออกดี
อืมคนนู้นเลือกฝีมือเลยใช่ปะ
ฝีมือเลย นั่นกรีดยางนี่ออกดีนัก
อืม ดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
จ้าลุงทิพย์จ้ะ
จ้ะอันนี้ตัดยางมานานยังอะเจ๊
นานแล้ว
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วอะ
ห้าสอง
โอ้ยังเก่งเนาะ ตัวเล็กนิดเดียว โอ้ โอ้ยไหลเลย สงครามล่ำลือจริงๆ <laughs> นี่ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมตัดยางออกดี เทคนิคในการตัดยางออกดีทำยังไงอะเจ๊
ไม่เหม็นเลย มันก็
อ๋อต้องทำตัดให้บางใช่ไหม
จ้า
อ่า
ไม่ต้องเยอะมาก
อ๋อนี่บางแวบเลย
เราต้อง
เดี๋ยวได้
ทางนี้ก็ได้ อีก
อ่า
ทางนี้ก็ อีกทางนี่หัวท้าย
อ๋อ อ๋อหัวท้ายต้องเสมอ ใช่ไหม
ต้องนี่ก่อน อีกหนึ่งก่อน
อ๋อต้องจิกจิกหัวก่อน
จ้าแล้วมานี่เลย
ต้องจิกท้ายด้วย
จ้า
อ๋อ เดี๋ยวดูเปลือกที่เจ๊เขาตัดเนาะ นี่ เปลือกบางมากเลยเห็นไหม ตัดเปลือกบาง
แม้แต่คน
อืม
ไม่สองปีแล้วนี่
อืม
ป่วย ไม่ให้กรีดยาง
อ๋อ อ่าไหมเจ๊ตัดเปลือกบางดี นะเห็นไหมคะนี่ สุดยอดเลย ดูไหล